万事孤独的吻，恩是有你在，心照不宣，又怎视
ดาก็ขอจบวิดีโอนี้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวอันวิดีโอไอต่อไปดาสิพามาอันใส่น้ำมันจากอะโวคาโดเฮ็ดครีมบำรุงไอผมบำรุงหน้าจ้า เดี๋ยวติดตามไอวิดีโอต่อไปเนาะจ้ะเนาะจะได้ประโยชน์หลายกว่าเก่าจ้ะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบแค่นี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวดานำเด้อจ้ะเด้อสำหรับวิดีโอนี้ซ้ำนี้จ้ะขอบคุณทุกๆคนจ้ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ดาสิพามาเฮ็ดน้ำมันอะโวคาโดเนาะจ้ะเนาะ หลังจากซื้ออะโวคาโดมาก็อันเอามาล้างให้สะอาดเนาะจ้ะเนาะเช็ดให้แห้งจ้ะแล้วก็ผ่าครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออกจ้ะ
万事孤独的吻，恩是有你在，心照不宣，
แล้วขูดเอาเนื้อของอะโวคาโดจ้ะ หลังจากขูดเนื้อของอะโวคาโดเสร็จแล้วเราบี้เนื้อของอะโวคาโดให้ละเอียดเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ไอ้ ไอ้ใช้ไม้ที่เราใช้สำหรับแต่งหน้าเค้กเคลียร์หน้าให้เสมอกันเลยจ้าหลังจากนั้นแล้วก็อั่นเอาผ้าขาวบางปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเอาไปวางไว้ในที่ร่มอย่าให้แดดส่องถึงเด้อจ้ะเด้อไอ้ แล้วพอหน้าแห้งเราก็อั่นเอามาปิ้นทางอีกจ้ะเราไปเช็กเบิ่งทุกไอ้สองถึงสี่ชั่วโมงแล้วแต่ว่าอากาศร้อนหรือหนาวแถวบ้านแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปิ้นทางจ้ะ เฮ็ดซ้ำจนเนื้ออะโวคาโดจะกลายเป็นสีดำหมายถึงแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วอั่นเราสามารถเอาไปอั่นสกัดเย็นได้แล้วจ้ะหรือว่าคันคนมีเครื่องบีบสามารถเอาเข้าเครื่องบีบได้เลยเนาะจ้ะเนาะ อะโวคาโดของดาก็แห้งเสมอกันแล้วเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ดาก็จะค้างหม้อตั้งไฟแล้วจ้ะหลังจากเอาอะโวคาโดใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว ดาจะเคี่ยวประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงจ้ะ ไอ้แล้วดาจะเอาไปคั้นน้ำมันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ อาจจะหลายขั้นตอนแต่ว่าอั่นผลที่ออกมาก็คุ้มค่าอยู่จ้ะ หลังจากอะโวคาโดเฮาอั่นตากแห้งดีแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาอั่นกรองเอาน้ำมันด้วยผ้าขาวบางจั่งซี้ล่ะจ้ะเอาผ้าขาวบางใส่ในอั่น ภาชนะที่เราต้องใส่เป็นจูเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผ้าขาวบางใส่แล้วก็ตักอะโวคาโดใส่จ้ะ จ้ะตักอะโวคาโดใส่เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเฮามาอั่นปั้นเอาน้ำมันมันเลยจ้ะ ปั้นค่อยๆเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันจะออกมาแบบนี้เลยจ้ะ ไอ้เพราะว่าสาวดาบ่มีเครื่องไอ้คั้นน้ำมันเนาะจ้ะเนาะไอ้ สาวดาก็เลยต้องใช้วิธีอั่นปั้นเอาผ้าไอ้จากผ้าขาวบางจ้ะ ค่อยๆปั้นจ้ะเพราะว่าคันปั้นแห้งอั่นเนื้ออะโวคาโดอาจสิออกมาน้ำมันน้ำมันเนาะจ้ะเนาะค่อยๆปั้นเอาจ้ะ สีเขียวงามคักจ้ะเห็นบ่จ้ะ นี่คือน้ำมันที่ได้จากอะโวคาโดไอจ้ะ ได้บ่หลายเพราะว่าอันเฮาบ่ได้มีเครื่องไอ้คั้นน้ำมันออกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าประโยชน์ซ้ำได้ซ้ำนี่ก็มีประโยชน์มากมายแล้วจ้ะไอ้แค่สองเหรียญที่เฮาซื้อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ของอะโวคาโดนั้นเฮาสามารถเอาไปผสมกับไข่ผสมกับโยเกิร์ตมาสก์หน้าขัดตัวก็ได้จ้ะกาก็ใช้ประโยชน์ได้คือกันอ่าแต่ว่าเราต้องดัดแปลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ดาก็ขอจบวิดีโอนี้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวอันวิดีโอไอต่อไปดาสิพามาอันใส่น้ำมันจากอะโวคาโดเฮ็ดครีมบำรุงไอผมบำรุงหน้าจ้ะ เดี๋ยวติดตามไอวิดีโอต่อไปเนาะจ้ะเนาะจะได้ประโยชน์หลายกว่าเก่าจ้ะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบแค่นี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวดานำเด้อจ้ะเด้อสำหรับวิดีโอนี้ซ้ำนี้จ้ะขอบคุณทุกๆคนจ้ะสวัสดีจ้า
心照不宣，又怎视而不见？等到了天黑夜晚，没有你的夜晚安是梦境里的陪伴。